สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูทุกคนครับวันนี้ครับ เดินทางมาไกลอีกแล้วพี่น้องอยู่ไสหูว่านี่ เออสมุทรสาครอีกเช่นเคย นะครับ มาซื้อที่ไหมครับพี่น้องครับ <laughs> ได้มาถมที่
รวยใช่ปะ
ซื้อที่ใหม่ประมาณนัก สองสามไร่นี่แหละพี่น้องมาหลายหรอกไร่ละ ห้าหกล้านนี่ละ ซื้อเหรียญซื้อนี่ไม่เวียก เนี่ยนี่จะมา ทำการซื้อขายกันแล้วนะครับเช่นสัญญากัน กลางมัดจำกันนะครับเนาะ รวยครับ คุณรวยทำไงได้เช่นตรงไหนเนี่ย
ถึงด่าซะเนาะ
หืม
ฮะ
ใช่ป่ะ
นั่นแหละค่ะ
ข้างล่างใช่ไหม
แม่น
เซ็นสัญญากันพี่น้อง ขยายธุรกิจใหม่พี่น้อง ทำการขยายธุรกิจใหม่นะครับเนาะคนก็ถามว่า เพจยังมีเงินไม่ท่องนะครับเออนี่ครับก็เบื้องครับอาณาจักรของผมเราจะย้ายกกแต้สตูดิโอมาไว้ตรงนี้นะครับผมมาสั่งสตูมาสร้างผลงานเราจะโกอินเตอร์
มีกบบักม่วงเดียว
ผมก็ม่วง
<chuckles>
ผมม่วงก็แม่นครับนี่ครับคนไทยเบิดเลย สิบกว่าต้นปลูกกินเอาไว้สั่นนั่นก็ขาย นี่ก็จะเฮ็ดเป็นเป็นบ่อน้ำนะครับเนาะ
อ่า นี่บ่อน้ำค่ะ
ทางลงเล่นน้ำครับพี่น้องครับ
สระน้ำส่วนตัว
ทางส่วนตัวอาณาจักรของพวกนี้เคยตามมา
กล้องน้อยๆ
นะครับเนาะ
มามัด
มาทานว่าพี่น้อง นักสงกรานต์ถึงมาสร้างนะครับเนาะสร้างสร้างที่พัก เนาะขยาย เอ่อกิจการ ของเราเบิ่งครับพี่น้องครับกว้างขวาง ยังไง ขอท่าว่าครับ นี่เป็นกิจการ รับซื้อเศษเตเดของเจรินนะครับเนาะอืมฮะ คิดว่าเพื่อนอืม ขยาย ธุรกิจของเพื่อน อืม เพราะว่า YouTube ขานเฮ็ดแล้วคนบ่เบิ่ง
<chuckles> อิหยังเนาะ
<laughs>
บ่ได้แบบ
คนได้เงินได้ทอง เออมันคือเก่าแล้ว YouTube ก็ยอดตกนะครับเนาะคนที่ขานเบิ่งธุรกิจเอ่อเศรษฐกิจบ่ดี นะครับนั่นก็สิ ค่อยๆเดินเลื่อนไปจักหน่อยนะครับเนาะโดนๆปีเทื่อสองเทื่อจังลงต่อไปครับลงเห็นบ่บ่คือเก่าแล้วขี้คร้านเฮ็ด
TikTok มาแรงไง
เออกลับไปเล่นติ๊ก TikTok ทางอะไรพุ่นละจังสิกลับไปเฮ็ด TikTok อืมแล้วก็นี่ก็สิเฮ็ดรับซื้อ เศษเตเลสนะครับเนาะ เพราะว่าที่เก่ามันแคบ ต้องขยายที่ใหม่ครับ ลงตาทรงตาสร้างรับสื่อเป็นจิตจลักษณะกันเลยทีเดียว นั่นนั่นกันเลย อืมก็สิขึ้นมาเบิ่งดูอยู่นะครับเนาะ แต่สิบ่ได้ค่อยถ่ายใครต่อไปแล้วนะครับเนาะขี้คร้าน ก็จะให้ทีมงานถ่าย เป็น เอ่ออิหยังก็เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ไป
ก็บ่แม่นว่าถึงกับขี้คร้านดอก แต่ว่าอันนี้เรามาเปิดใหม่ก็เลยต้องลงมาเบิ่งเองอะค่ะ
ผมมาเบิ่งครับค่อนข้างหายไป
เพราะว่าเสี่ยปุ๊ โอ๊ย บ่ค่อยจะลงมาเบิ่งเดะ ไปถ่ายคลิปแต่ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อืมการคนมาเบิ่งซ้ำ อืม
<chuckles> เบิ่งอยู่ก็มันก็ยอดบ่หลายคือเก่าเนาะ
<laughs> เพจเพจก็ YouTube บ่ได้ซีเรียสเดะซีเรียสกับเพจอย่างเดียวครับเพจบ่มาจักเทื่อก็เลยขี้คร้าน เฮ็ดนะ ถ้าเพจถูไปก็สามเดือน ขี้คร้านนะ เลยว่าจะสร้างเพจใหม่ขึ้นมาอยู่ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ YouTube ที่บ่มีคิด
เพจสำรอง
อืมเพจ YouTube บ่คิดครับยอดวิวมันบ่ไปแล้วมันติดกัดเก่งนะครับ แต่ทุกทุกวันนี้ได้เงินมาเลี้ยงทีมงานกับเพจนะครับตอนนี้เพจโอนรายงานไป นะครับเนาะได้เงินดีกว่าครับเพจไปเบิ่งคนเบิ่งหลาย ล้านสองล้านห้าล้านสิบล้านก็เบิ่ง
อืม
ล้านวิวเลย <laughs> แต่ YouTube เนี่ย ฮอดหมื่นวิวหมื่นตายไป ก็เลยมาสร้างธุรกิจใหม่ดีกว่านะครับเพื่อความมั่นคงนะครับเนาะอันนั้นเป็นอาชีพสำรอง ความมั่นคงบ่ได้เฮ็ดเด่นๆมั่วๆบ่ได้เฮ็ดแล้ว ความบันเทิงแล้วก็พอได้คุยกันกับ เอฟ ซี บ่ได้ม่วน พอได้ทักทายกัน
คิดฮอด แม่น
เวลาขึ้นฮอดกันพิมพ์ตอบโต้กันโอ้มากหลายม่วนหลาย ท่านนั้นให้บางแน่ท่านนี้ให้บางแน่นะครับเนาะ นี่ก็สิมาเฮ็ดนี่ครับหลังสงกรานต์ก็สิมาปลูก โครงสร้างขึ้นโครงสร้างก็สิเบิดหลายอยู่ครับตอนนี้ธนาคารก็ท่านก็ปล่อยอยู่
กู้คือกัน <chuckles>
ถ้า อนุมัติก่อน นี่เรามาเท่าไหร่เนี่ยสามสิบล้านวะเนี่ย
เออ <chuckles>
นี่ครับสามสิบล้านบาทนะครับนี่เป็นถึง ได้ครับคือบ่ <laughs> ไหน เออ
สรรพากรเอิ้นหาซะเด้อ <laughs>
ปีละสามหมื่น
<laughs>
เอ้ยแม่นเดือนละสามหมื่น มาเช่าที่เพิ่นซื้อพี่น้อง เดือนละสามหมื่นไร่กว่าไร่ครึ่งเนาะ
ไร่ครึ่งค่ะ
นะมาเฮ็ด
แต่ว่าเราถมเพื่อ เพื่อให้เรา อั่น ขยายงาน
นะครับหนึ่งก็คือผมเพื่อ ต้นม่วงหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบต้นสิบกว่าต้นเนาะ
สิบกว่าต้น
กำลังก็จะแถมไปนำตัวสองต้นนี่จ้องไว้ยังเนาะคือเก่าละ
อืมอาแม่น อันนี้ก็เอาไว้คือกัน
นี่เพิ่น
รวบยอด
เพิ่นเฮ็ดหม่องลงไปเล่นน้ำให้
อ๋อ
บันได เล่นน้ำกัน คาดว่าจะเบิดหลายอยู่เนาะตีไปจะได้ห้าแสนโครงสร้าง
โอ้ นั่น หกเจ็ดแสนพู้นล่ะ
หนึ่งแสนมันจะซื้อ
ไปทุบมินิมาร์ตมาได้บ่ฮึ ยกมาเลย
ยากอยู่เด้ พอทุบแม่นเผาแม่งถิ่มรถ บอกว่าฟัง
ฉันสิเฮ็ดอยู่ ฉันสิเฮ็ดอยู่
เศร้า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 อยู่ซื้อเขียงตึงอ่ะ อันนี้ผัวหามเนี่ยเศร้ารถบ่คือจักอย่าง ความคือแต่ละอย่างนี่กูดูเบื่อหน่ายหลาย เฮาคิดกันเลยคิดก็ได้เฮาให้เฮาจมให้เฮา เพิ่นขุดมาเว้าเบิดซุอย่าง
<laughs>
นั่นกะไปไปเบิ่งนั่นเล่นเล่นเล่นบ้านเล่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 นเพิ่นเว้าให้เฮานะเว้าให้เฮาเครียดอ่า
เออ เว้าใหม่เด้อ เว้าใหม่เด้อ <laughs> เอาช้า
<laughs> จมเว้าให้เฮาเครียด
ๆ นะฉันจะได้ เออ
พอเฮ็ดแล้วบัดนี้ก็เลยไล่ไปหาคิดเบิ่งให้ดีเฮ็ดรีสอร์ท
เออ
กู้มาเท่านี้ส่งเท่านี้
อา
มันเหลือเท่านี้เพิ่นคิดได้แต่เพิ่นไล่ไปไล่มาโอ้ยมันบ่ม่วนติเนาะ <laughs> เจ้าเดือนละพันสองพันนี่
<laughs>
สิยากบ่เอาเงินมาขยายธุรกิจอยู่กรุงเทพมันใครก็บ่ ก็เลยว่าจั่งซี้
ยากครอบลิ้นนี่ล่ะค่ะ ขี้คร้านเองอะ
เออ สบายสบายงานประจำลูกค้าก็ประจำมันติดลมบนลมบนแล้ว จะไปเฮ็ดหยังไปเริ่มใหม่เฮ็ดหยัง ยูทูบมันก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดพอได้ม่วน นี่คือธุรกิจหลักนะครับที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ นะครับเนาะ
เพราะของเก่าเด้อ
ของเก่านะครับเนาะ นะนี่นะครับมามาเบิ่งครับเดี๋ยวทีมงานจะตามมา มาซอยกันขึ้นเสาเอกเสาโทมื้ออื่น นะครับมื้อสั้นวันดีวันที่สามสิบเอ็ดขึ้นเสาโท อนาคตก็จะ ซื้อหลายอย่าง
แมคโคร ไปซื้อแมคโครต่อจากเพิ่นโลด
เรียบร้อยยัง ทำสัญญาเรียบร้อยหรือยัง
เฮ็ดสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เช่า สิบ ปีนะคะ
อืม
เป็น สิบ ปีค่าเช่าก็เดือนละ
เดือนละ
สามหมื่น แต่ว่า ห้า ปีแรกก็ต้องขยับราคาค่าเช่าขึ้น
กี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เนาะว้าว
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
ก็ เนื้อที่นะคะ เช่าเฉพาะเช่าอะ เช่าแค่ไร่ครึ่ง แต่ว่าเจ้าของที่อะเขาถมเผื่อ เผื่อให้เจ๊รินขยายกิจการ <laughs> สิได้ถมเทื่อเดียว
อืม อืม
นี่เพิ่นถมอะ
เป็นภูเขา
สามไร่อะ หมด สามล้าน บ่แม่นว่าสิมีที่ให้เช่าอย่างเดียวได้เด้อค่ะเด้อ ต้องมีเงินถมที่ด้วยนะ ลินจะบอกให้นะ
วิ่งมาจากไหนดินเนี่ย
ราชบุรี
นั่นครับ
หินทั้งนั้นเลย ที่มาขุดจั่งใดลินว่าสิให้เสี่ยปุ๊เลาขุดเด้อค่ะเด้อ ขุดลงเสาเอกเสาโทนี่
เป็นภู
เธอจะขุดได้ไหมนะ
เป็นภูเขา เป็นภูเขา
หินภูเขานะคะ อืม แล้วก็ทุบแล้วอันนี้ให้ โอ้ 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 เพิ่นอันนี้เฮ็ดดีแล้วนี่ตาย เก็บคืนไว้คือเก่าก่อน
โอ้ย
<laughs> ต้นมะม่วงก็หลายหลายค่ะ บริเวณเนี่ย ที่เพิ่น ที่เพิ่นถมนะคะ ประมาณสามไร่
หมดงบเท่าไหร่ สามล้าน
ฮะ
ตกลงไร่ละล้าน
ไร่ละล้าน
ค่าถมอย่างเดียว
ค่า ค่าถมไร่ละล้าน นี่ขนาดบ่ได้สูงเกินถนนนะเนี่ย แต่เราก็บดแล้ว เอารถบด แต่ว่าดีน้อยตรงนี้นะคะ มันจะเป็น มันจะเป็นน้ำ จะเป็นน้ำ
กำลังจะเป็นร้านกาแฟ
อ่า ฝั่งนู้นก็เป็นร้านกาแฟสบายๆ
โคกซองเบาๆตอนเย็น
แล้วก็ฝั่งนู้นก็ต้นมะม่วงของเราตรงไหนอะ ตรงที่เราปลูกปักไว้นั่นบอก
เออ
ปักไว้คือตรงนั้นใช่ไหม
ข้างในมี
ใช่เหรอ นั้นเนาะ
ข้างในมีคู่แข่งเธออีกนะ
เนาะ พาไปดูแล้วใช่ไหมร้านอะไรอ่ะ
ดวงใจรับซื้อของเก่า
อ๋อ
แต่ไม่มีนะเขาจะ
ร้านไงบ่
มา
เอาเป็นยังคออยู่นะแม่ได้จ้ะเด้อซื้อแต่สแตนเลสดอก
อันเล็กๆจะเป็นซอยตัน
ซื้อแต่สแตนเลสอ๋อที่นี่เป็นซอยตัน โค้งมาได้เลี้ยวมาได้นะคะ
แต่ว่าจะมีทาง ทางลัด
ถ้า เอฟ ซี จะมาหานะ ไม่ต้องมาดอกมองเนี่ยถ้าบ่มีสแตนเลสมาขายย่านมาลักของ
อืม อืม
<laughs> ไปหาอยู่กกแต้พุ่นเด้อค่ะเด้อมานี่กะเหตุการณ์เหตุงานลิ้นกะ ถ้าลงมาเนาะโอ๊ยก็ไม่แน่เด้อถ้าเผื่อเรามาอยู่ เอฟ ซี อาจจะอยากมาหาทำไงอ่ะ
ไม่ใช่เยอะแยะสมุทรสาครมหาชัย
อืมสมุทรสาครลินก็จะพาไปร้านกาแฟนะคะ
อืม
ไปเลี้ยงกาแฟลินด้วยนะที่ร้านกาแฟนะตรงนั้นอุดหนุนเพื่อนชอบ
อืม เขามาถ่าย ต้องถ่ายหนังถ่ายดูกัน
เอออันนี้ก็บ่อปลาค่ะวิวดีค่ะลิ้นมากมองนี่มันโล่งๆสบายๆนะคะดูแบบโล่งๆแบบหายใจหายใจสะอาดหายใจโล่งอ่ะมันมันคือบ้านนอกบ้านเขาอ่ะนะ
อืม
มันบ่ได้คือหม่องที่ว่าเขา หม่องนั้นก็ตึกหม่องนี้ก็โรงงานหม่องนั้นก็โกดังใช่ค่ะอันนี้มันโล่งดูรอบๆเลย
ไมโครมือสองมีไหมถามคนรู้ไหม
เพราะว่ามีอยู่เหมือนมีอยู่อ๋อเออเฮียเฮียเราแนะนำให้ได้อยู่อันนี้เราก็ซื้อคือกัน
โอเค
แมคโครมือสองของไทยเราว่าโอเค
จัดไป
อ่ะ ลินจะเอามาให้เบิ้งนะคะอันนี้คือกิจการของลินนะแล้วก็จะเริ่มมาก่อสร้างคือหลังสงกรานต์นะคะ
อืม
เริ่มหลังสงกรานต์เนาะก็อาจจะใช้เวลาสักเดือนเดือนครึ่งกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างไหนๆก็อาเสียปุ๊ก็จะไปไปมาๆเนาะไปเบิ่งงานซอยมาเบิ่งงานเบิ่งกิจการซอยกันนะคะส่วน YouTube ก็ยังให้ติดตามกันให้เก้าเด้อทั้งเพจนะคะไหนๆก็ให้เรียกว่าอะไรอ่ะติดตามเหมือนเดิมนะคะเพจกกแต้สตูดิโอแล้วก็ ทางช่อง YouTube ทั้ง TikTok นะคะทั้งของ ดินแล้วก็เสียปุ๊แล้วก็ทีมงานของพี่จันนี่แล้วก็ของค่ายกกแต้ทุกท่านนะคะฝากไว้สำหรับนี้ละจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆอันแรกร้านขายของเก่านั่นเออร้านร้านอะไรมินิมาร์ทรอไปก่อน <laughs> มินิมาร์ทรอก่อนสิเฮ็ดอยู่
เฮ้
<laughs>